สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับสำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ก็ฝากกันเหมือนเดิมครับ เรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็เชียร์มันสะใจครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเค มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ ก็เป็นบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของเอริกเทนฮากเพิ่มเติมนะฮะ เอริกเทนฮากเนี่ยนะครับก็ได้มีการ ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเกมแดงเดือดคืนนี้นะครับ เทนฮากเนี่ยก็หวังว่าลูกทีมเนี่ยจะใส่พลังแล้วก็ความดุดันในเกมที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Liverpool ในคืนนี้นะฮะ ก็คาดหวังว่าทุกคนเนี่ยจะร่วมกันสู้ร่วมกันฝ่าฟันเรื่องของโปรแกรมหนักนี้ต่อไปได้นะครับ ส่วนเรื่องที่2เนี่ยนะครับเอริกเทนฮากเนี่ยก็มั่นใจนะครับว่า เจ้าตัวเนี่ยจะสามารถทำให้ Manchester United เนี่ยกลับมาเข้าที่เข้าทางได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เทนฮากเนี่ยได้มีการกล่าวว่าผมเนี่ยไม่ได้มาที่นี่เพื่อตัวเองอยู่แล้วนะครับ ภาพรวมเนี่ยก็มาช่วยสโมสรให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ หลังจากที่มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับทางสโมสรมานานหลายปีเนาะ เทนฮากเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นความท้าทายที่ยาก มันเป็นงานที่ยากนะครับ เขารู้อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าอาชีพการเป็นกุนซือของเขาเนี่ยก็เจอแต่งานแบบยากๆแบบนี้แหละ ซึ่งภาพรวมเนี่ยเจ้าตัวก็มองว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็น่าจะทำได้สำเร็จนะครับ แล้วก็มั่นใจว่าเจ้าตัวเนี่ยจะไปกับทีมได้ดีเช่นเดียวกันด้วยนะครับโอเคครับ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับ ก็เทนฮากยังได้มีการพูดถึงเรื่องของผู้นำของกลุ่มนะครับ เทนฮากเนี่ยก็ออกมาเรียกร้องนะครับ แล้วก็ยอมรับครับว่าเขาเนี่ยต้องการให้ผู้นำภายในทีมเนี่ยปฏิบัติตัวให้เป็นแบบอย่าง แก่นักเตะคนอื่นที่อยู่ในทีมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะซีเนียร์หรือว่านักเตะที่เป็นผู้นำของกลุ่ม อาจจะเป็นโรนัลโด บรูโน่นะครับ ราฟาเอล วาราน เดวิด เดคา แฮร์รี่ แม็กไกวร์ แรดฟอร์ด อะไรก็ตามแต่แหละ แต่ว่าคุณต้องเป็นแบบอย่างให้แบบรุ่นน้องหรือว่าเพื่อนร่วมทีมนะครับ ถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณเป็นผู้นำเป็นหัวโจกของกลุ่มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือเรื่องราวของเอริกเทนฮาก ที่ได้มีการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมกันมา สรุปรวบรัดประมาณนี้นะฮะ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องของมาคัส แรชฟอร์ดนะครับ แรชฟอร์ดเนี่ยก็ยังยืนยันนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยยังคงมุ่งมั่นเต็มร้อยนะครับกับทางสโมสรต้นสังกัดเดิมนี่แหละก็คือแมนยูนี่แหละ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวลือเรื่องของการย้ายไปร่วมทีมเปแอสเชในช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็ตามนะครับ ยังคงมุ่งมั่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนเรื่องของคาเซมิโร่กันนะครับ คาเซมิโร่เนี่ยนะฮะตามรายงานจากโรมาโน่เนี่ยก็มีการระบุกันออกมานะครับว่าตอนนี้คาเซมิโร่ผ่านการตรวจร่างกายกับแมนยูเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้รอแค่การอนุญาตวีซ่าจากทาง สหราชอาณาจักรอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะครับในช่วงนี้เจ้าตัวเนี่ยก็จะมีการเดินทางไปที่มาดริดนะครับไป บอกลาเพื่อนร่วมทีมอย่างเป็นทางการนะครับหรือว่าไปอำลาอย่างเป็นทางการสำหรับสโมสรนั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันครับเกมวันหน้าน่าจะพร้อมนะครับส่วนเรื่องของคาเซเมโร่เพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็มีรายงานจากดิแอตแลนติกนะมีการยืนกรานนะครับว่าคาเซเมโร่เนี่ยจะไม่ได้รับค่าเหนื่อยที่เยอะจนเกินไปหรือว่าในระดับแบบ2เท่าที่มีการเบิ้ลกันขึ้นมานะฮะตามที่หลายๆสื่อรายงานมามันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ อาจจะได้รับค่าเหนื่อยเยอะแหละแต่ว่ามันก็อยู่ในปริมาณที่พอที่จะคุยกันได้พอที่จะโอเคกันได้นะครับไม่ได้เยอะแบบระดับ เป็นตัวท็อปของทางสโมสรเลยนะครับอันดับหนึ่งเท่ากับโรนัลโดก็คงไม่ใช่นะครับ ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้นักเตะย้ายมาเนี่ยปัจจัยสำคัญแล้วกันก็คือเรื่องของการที่นักเตะเนี่ยต้องการหาความท้าทายอะไรใหม่ๆนะครับนี่คือปัจจัยสำคัญเลยนะฮะ แล้วก็ราฟาเอล วารานครับเป็นคนที่ช่วยในการโน้มน้าวให้นักเตะรายนี้ ยอมพูดคุยกับทางแมนยูแล้วก็ได้มีการย้ายมาร่วมทีมแมนยูอย่างที่ เราได้เห็นกันนะครับโอเคประมาณนี้ส่วนเรื่องของแอนโทนีครับก็รายงานล่าสุดเนี่ยนะฮะอย่างที่เราทราบกันครับว่าแอนโทนีเนี่ยไม่มีรายชื่อในเกมล่าสุดที่อาแจกทำศึกนะครับซึ่งไม่มีรายชื่อทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองด้วยนะครับ ล่าสุดเนี่ยนะฮะทางอัลเฟรดชรอยเดอร์ซึ่งเป็นกุนซือของทางอาแจกเนี่ยออกมายืนยันนะครับว่า เจ้าตัวเนี่ยก็คืออาแจกแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยต้องการให้แอนโทนีเนี่ยอยู่กับทีมต่อไป หลังจากที่นักเตะเนี่ยมีข่าวลือเรื่องของการย้ายร่วมทีมอย่างหนักกับ Manchester United ในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับ คือชรอยเดอร์เนี่ยเขาบอกว่าเหตุผลสำคัญที่ไม่ใส่แอนโทนีในเกมนัดล่าสุดเนี่ยเพราะว่านักเตะเนี่ยใจไม่พร้อมนะครับมีการพูดคุยกันแล้วแล้วก็นักเตะเนี่ยใจไม่พร้อมใจแบบหวั่นไหวแล้วก็ใจลอยอยากย้ายทีมนั่นแหละพูดกันแบบตามตรงนะฮะก็เลยตัดชื่อไปก่อนแล้วก็อยากให้นักเตะเนี่ยโฟกัสกับสโมสรต้นสังกัดนะฮะมันก็เลยต้องมีการลงโทษบีบบังคับกันหน่อยนะครับว่าถ้าเกิดคุณไม่เชื่อฟังคุณก็ไม่ได้รับโอกาสนะในเกมนัดดังกล่าวนะครับแล้วก็อาแจกเนี่ยยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าไม่ต้องการปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมด้วยนะครับ ก็เป็นสถานการณ์ที่เดือดมากๆณเวลานี้ฮะของทางฝั่งอาแจกนะครับ ส่วนเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยนะครับอาแจกเนี่ยได้มีการโกงราคาขึ้นไปอย่างที่เราทราบกันอยู่ที่ประมาณ100ล้านยูโรนะครับตามรายงานจากดิแอตแลนติกนะฮะซึ่งทางแมนยูเนี่ยก็กำลังพิจารณาอยู่นะครับว่าราคาเนี่ยจะเป็นราคาที่ควรที่จะเสนอไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าราคามันอัพขึ้นไปแบบเรื่อยๆตอนแรกตั้งมา80ล้านยูโรแมนยูก็ยอมแล้วนะครับแล้วก็โกงขึ้นไปอีกเป็น100ล้านยูโรแมนยูก็กำลังคิดอยู่ว่าควรที่จะยื่นหรือเปล่าในช่วงซัมเมอร์นี้หรือว่าอาจจะเป็นในช่วงตลาดรอบหน้านะครับตอนนี้บอร์ดแมนยูก็กำลังประชุมอย่างหนักนะเพราะว่าเสร็จภารกิจเกี่ยวกับเรื่องของคาเซมิโร่แล้วแล้วก็เตรียมดำเนินการดีลต่อไปนะครับแถมทั้งมันยังช้าไม่ได้แล้วด้วยนะครับเพราะว่าตลาดซื้อขายเนี่ยมันใกล้ที่จะปิดตัวลงแล้วนะครับอีกไม่กี่วันนะฮะก็กำลังเร่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่นะครับตัดสินใจแล้วแหละว่าจะเอาอย่างไรนะครับ ส่วนในรายของโคดี้กักโปเนี่ยนะครับแมนยูก็กำลังคิดเหมือนกันนะว่าราคาเม็ดเงินในเรื่องของโคดี้กักโปเนี่ยแมนยูจะมีการพิจารณายอมจ่ายไหมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย PSV มีการเคาะราคาโคดี้กักโปอยู่ที่ประมาณ38ล้านปอนด์แต่ว่าแมนยูเนี่ยยินดีจ่ายอยู่ที่34ล้านปอนด์มันก็ต่างกันอยู่เล็กน้อยนะเกี่ยวกับเม็ดเงินนะครับ34กับ38ล้านปอนด์เนี่ยนะฮะซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เหมือนกับแมนยูก็กำลังคิดแหละว่าจะไปซื้อในรายของแอนโทนีรายเดียวไหมหรือว่าซื้อโคดี้กักโปที่ราคาลดลงมาหน่อยนะครับก็กำลังคิดอยู่หลากหลายทางออกกันแหละให้มันดีที่สุดนะครับในเรื่องของการเลือกซื้อแนวรุกรายใหม่นะครับแต่ทีนี้มันก็มีกระแสเพิ่มเติมนะครับจากดีเทเลกราฟเนี่ยมีการระบุกันออกมานะครับว่ามันมีความเป็นไปได้ครับที่แมนยูเนี่ยจะเซ็นสัญญากับทั้งแอนโทนีแล้วก็โคดี้กักโปไปเลยนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะโดยที่ไม่เลือกใครคนใดคนหนึ่งนะซึ่งคาดกันว่าในอีก48ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยน่าจะมีเรื่องของการตัดสินใจเกี่ยวกับ2ดีลนี้นะครับก็คือทั้งแอนโทนีแล้วก็ในรายของโคดี้กักโปน่าจะมีการชัดเจนเพิ่มขึ้นแล้วกันเกี่ยวกับ2ดีลนี้นะฮะส่วนกระแสข่าว gossip ในเรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์กันบ้างนะครับก็มีกระแสข่าวออกมานะครับล่าสุดเนี่ย Manchester United เนี่ยไม่มีแผนการที่จะปล่อยแฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมออกจากทีมนะครับถึงแม้ว่า chelsea เนี่ยจะมีข่าวเชื่อมโยงกับแนวรับรายนี้ก็ตามนะครับ เมื่อไม่กี่วันก่อนครับเดอะการ์เดียนเนี่ยได้มีการเล่นข่าวกันออกมาครับว่า chelsea เนี่ยกำลังเบนเป้าหมายมาให้ความสนใจแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับหลังจากที่ในดีลของเวสลีย์โฟฟาน่าของพวกเขาเนี่ยมันดูที่จะเป็นดีลที่ยากนะครับแต่ว่าแมนยูก็ ไม่มีแผนการปล่อยตัวทั้งสิ้นนะครับส่วนตำแหน่งผู้รักษาประตูครับก็มีข่าวออกมาจากโรมาโน่นะครับ โรมาโน่เนี่ยได้มีการให้ข้อมูลกันออกมาครับว่า Manchester United เนี่ยกำลังพิจารณาการคว้าตัววลาโฮดิมอสนะครับผู้รักษาประตูของทางเบนฟิก้านะฮะก่อนที่ตลาดซื้อขายเนี่ยจะปิดตัวลงนะครับก็ถือว่าผู้รักษาประตูรายเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกของแมนยูนะจริงๆมีประมาณ 3-4 รายที่แมนยูเล็งกันเอาไว้นะครับพวกยานซัมเมอร์นะครับพวกบัคแมนอะไรประมาณนั้นนะฮะที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็ในรายของเจมส์การ์เนอร์นะครับตอนนี้ก็ท็อตแนมสเปอร์แล้วก็ลีดยูไนเต็ดรวมถึงเซาท์แฮมป์ตันยังคงจับตาดูสถานการณ์ของเจมส์การ์เนอร์อย่างใกล้ชิดนะฮะแล้วก็กำลังพิจารณา เรื่องของการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับแมนยูอยู่นะครับ ราคาค่าตัวก็ประมาณไม่เกิน20ล้านปอนด์นะฮะซึ่งแมนยูก็พร้อมที่จะรับฟังอย่างที่มีการเล่นข่าวกันออกมาหลายวันก่อนนะครับก็รอดูสถานการณ์กันสำหรับเจมส์การ์เนอร์นะฮะ ส่วนในรายของสกอตต์แม็กโทมินีเนี่ยนะครับหลังจากที่มีการย้ายมาของคาเซเมโร่เนี่ยทำให้นักเตะก็มีข่าวย้ายทีมออกมาแบบต่อเนื่อง ซึ่งรายงานล่าสุดเนี่ยจาก Talk Sport มีการระบุกันออกมานะครับว่าแม็กโทมินีเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการคิดเรื่องของการย้ายทีมแบบจริงจังแล้วนะครับโดยที่ปลายทางเนี่ยถ้านับในเฉพาะพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็จะมีเอเวอร์ตันนิวคาสเซิลนะครับมีเวสต์แฮมแล้วก็เลสเตอร์ที่ เป็นทีมล่าสุดที่ให้ความสนใจมิดฟิลด์รายนี้เช่นเดียวกันด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ